สวัสดีครับ FC นะครับเข้าสู่ช่องแดง
มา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 ด้วย
ชาแนลนะครับเนาะ
โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้
อ่า ตาต่อก็ออกเดินทางนะครับเนาะโอ้โห
รู้แล้วรู้แล้วแล้วเปรี้ยวมาลาป้าซอครับ
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปกับพ่อ
bye bye นะเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวไปกับพ่อนะครับ
เป๋ไปเปล่าเป๋
โอ้โหเป๋ไปเปล่า
อืม
เป๋ไปเปล่า
อย่าไปเลยเป๋อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวไปไหม
อืม
ฮะ
เป๋ไปกับเขาไหมเป๋นอนแล้วน่ะเป๋ไม่สนใจแล้วโอ้รู้แล้วรู้แล้ว
อ่า เอาอยู่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
ลา
ใช่ไหมอ๋
คราวหลังก็มาหานะ
ป้าซอแล้วนมเปรี้ยว
อ
คราวหลังก็มา
ลาป้าซอแล
เปรี้ยว
เด้อ
เดี๋
้ว
เออ
ยวเปรี้ยวมีรถพ่อมีรถเมื่อไหร่พ่อจะพามาเที่ยวอยู่
เออมาเด้อมาเด้อเออมีรถแล้วค่อยมา
อ่าโอ้โหนะ
เออเออรู้แล้ว
คือถ้าไปถึงัวันนู้นก็คงจะนะ
คร บครับเดี๋ยวพี่เสือก็ไป
เตี้ยเพื่อนไปแล้ว
ต่างคนต่างไปกันแล้วล่ะเนาะ
อีกหลายปี
เอออีกนะ
อีกหลายปีพี่แดง
ไม่ใช่หลายปีหรอก
เตี้ยเพื่อนไป
อีกนาน
อีก
แล้ว
นะนานมาก
นาน
จนไม่สามารถจะนับวันเวลาได้เนาะ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา คนเราอ่ะ
ไม่แน่นะ
อ่า
ยังไม่แน่นอน
เออ
เหรอ
เออชีวิต
เกิดมี FC ใจดีอ่ะ
เอ
FC ไม่เกี่ยว
อคนเราไม่
เออน่ะ
ถ้าตาต่อถูกหวย
แน่นอน
ใช่ไหมแมงกะ
นะมาอยู่
เปรี้ยวลาแล้ว
พรูใครจะไป
ใช
กก
รู้เนาะ
่บายบ
อ่า
ใช่ไหม
ายได้แหก
ถ้าตาต่อถูกหวยนะโอเคอยู่
นมเปรี้ยวมาลาป้าซอแล้วนะ
เออ
นะ
วันนี้ป้าซอไม่ร้อง
ถูกหวยหมดสิทธิ์ครับพี่แดงเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อหวย
นะ
เออแต่ต่อเขาไม่เล่น
อ๋อไม่ก็คือรอ
ไม่ได้ซื้อหวย
หวย
ให้เขาทำตกแล้วเก็บได้ไง
วันนี้ป้าซอไม่ร้องนะป้าซอไม่ร้องไห้นะ
ไม่ร้องเพราะว่าเขาเขารู้แล้วว่าเขาต้องไปกับพ่อเขา
อ่า อ๋อนะ เขารู้แล้วเนาะ
อืมมารู้แล้วเขาต้องไปจริงๆ
โอ้ยเตี้ย
หากอดกอดเปรี้ยวยัง
เออ
มาเร็วเป๊
อังกอดเปรี้ยวยังโอ
ปลาโซกอดเปรี้ยวยังโอ้ย
้ยเห็นไหม โอ้โหนี่นะ
ขึ้นนะเปรี้ยวจะได้แปดนาที
เตี้ยไปไปเตี้ย
เฮ้ย
โอ้โหป้า
ลืม
เตี้ยไป
ป้าซอนี่
ถ่ายมาซอ
ป้าซอนี่นะกอดแบบนะสั่งลาแบบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ่าย
น้ำตาแทบจะไหลนะโอ้โห
อืม
เป็นไง
ไม่ได้เจอเป๋แล้วไม่ได้เจออันนั่นแล้ว
อา ไม่ได้เจอแล้วเนาะโอ้โหจากกันไปนะ
ไปแล้วนะ
ไปเลยโชคดีนะจ๊ะบ๊ายบาย
อา โชคดีโชคดีเปรี้ยวนะ
โชคดีนะเปรี้ยว
อา
โชคดีนะ
โชคดีโอ้โฮนะ
โชคดีโชคดี
มากินน้ำก่อน
อ่าไปกินน้ำไป
อา
เอาไปกินน้ำป้าซอเดี๋ยวไปกินน้ำ
กินน้ำเปรี้ยวเปรี้ยวไปกินน้ำ กินน้ำปลา
อา
ไปกินน้ำร้านป้า
โซก่อน
กินน้ำก่อน
ซออีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมา
กินน้ำก่อน
เร็ว
อะกินน้ำ
กินน้ำ
มามา
ก่อนมา
ก่อนไป
มามา
มา
กินน้ำก่อน
กินน้ำ
กินน้ำสักครั้งหนึ่งก่อนจะ
ๆๆโอ้โฮ
กินน้ำ
ไปเนี่ย
อาก่อน
ก่อน
เอากินน้ำ
สักครั้ง
มามา
เย็นๆเร็ว
หนึ่ง
กินน้ำอ่ะ
ก่อนที่จะจากกันไป
ลาป้าซอเนี่ยกินน้ำร้านป้าซอเนี่ย
กินน้ำกินน้ำก่อน
กินน้ำ
อืม
กินน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
นะ
นี่ครับความผูกพันของน้องหมาเนาะ
โอ้โฮความผูกพันนะ
ไปเลยไปกินน้ำก่อน
อ่า
ผูกพัน
จะได้กิน
ได้นะตาต่อ
ไปนู่น
ข้าวกับปลาโซ
ข้าวเหลืออยู่ข้าวผัดผัดไว้ให้เขากินตะกี้นะไปเราไปกิน
อ่า
หรือว่าตะกี้มันกินแล้วมั่งมันมาน่ะ
อา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อานะ เดี๋ยวเขาไปกินข้างหน้า
หากินข้างหน้า
เดี๋ยวเขาจะแวะกินอ่า
เออไปซื้อข้างหน้ากิน
หากิน KFC
KFC เนาะ อ่า เดี๋ยวให้เลี้ยง KFC
อ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวมา กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนอ่ะอ่ะดูแม่ปลาโซนั่งเลยน่ะ
อา เป็นไง เออ นั่งเลย
ไม่ไปเหรอ
โอ้ยปลาซอปลาซอกอดหน่อย
โอ้โฮ ง่วงเสียแล้วอาหาวเลย
ไม่ไปเหรอ
ช็อตนี้ขอช็อตนี้หน่อย
ช็อตนี้
ไม่ไปเหรอ
อา เป็นไง
ไม่ไปเหรอ
นมเปรี้ยวก็
อะฮะ
เดินทางหลาย
ไม่ไปเหรอ
ฮะ
รอบมากนะทุกคนนะฮะ
โอ
เปรี้ยว
้นะครับเนาะ
ไม่ไปเหรอ
น้องเปรี้ยวอยากอยู่กับ
คิดถึง
ชีวิตของนมเปรี้ยวเนี่ยเดิน
วาซอนะครับ
ชีวิตนมเปรี้ยว
ทางมา
โอ้ยเนาะ
นะโอ้โฮ
ตกลงไม่ไปนะ
โอ้
หลายจังหวัดแล้วนะฮะ
ชีวิต
โอ้
ชีวิตในวัย
อา
เปรี้ยว
ชีวิตใน
ตกลงไม่
นะครับผม
วัยขวบครึ่งของเขาเนี่ยเดิน
ไปนะ
ใช่
ทางมาเยอะมากนะฮะ
เดินทางไกลใกล้นะครับ
ดูหายใจดิ
อ่า
อ่า
ขึ้น
ป้าซอป้าซอไม่ร้องไห้เนาะวันนี้
ดิลิเวอรีมาก็มีนะมาส่งถึงบ้านโอ้โฮเป็นไงอา
ไม่ร้องแล้วรู้ว่าไปดีก็ไม่ไป รู้แล้วแบบนี้ก็ไม่ร้องใส่กล่อง
น้องเปรี้ยวจะได้ที่
พัสดุก็มาแล้ว
อาส่งพัสดุนะ
กว้างๆเนาะ
โอ้
เออ
ใส่ถุง
ยเคยเคย
ผ่านชีวิต
มา
มา
มาทุกรูป
เออ
เคยมากับรถ
แบบนะฮะใน
โอ้โฮเป็นไง
รับส่งก็มาแล้วนะคะนม
การเดินทางเนาะนมเปรี้ยว
เออ
เปรี้ยว
นะฮะ
มัน
นะคะ
เขารู้นะเนี่ย
อ๋อเขาเขามา
เขารู้นะน่ะ
อืม
จากรถวัสดุอะตอนมาครั้ง
อืม
ใช่ใช่ตอน
นั้น
เออ
ที่มาจากกรุงเทพล่ะ ที่เขาใส่
เออโอ้โ
โอ้โฮเป็นไง
กล่องมาน่ะ
ห
โอ๊ย
ตาย
ตอนนั้นตัวเล็กเหรอ
ตายเนาะ
แล้ว
เล็กกว่านี้อยู่
ตัวเล็ก
เล็กกว่านี้
อ่า
เล็กกว่า
ตอนนั้นก็
เล็ก โอ้โฮ
นี้
ก็ขวบหนึ่ง
แต่ตัวนี้มันคงไม่ได้แล้วเนี่ยอืม
แต่มันก็โตอยู่
โตแล้วตอนนี้โตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เขาใส่รถเคอรี่มาให้ เขาส่งมาในรถเคอรี่
โตเป็น
คิดถึง
อืม
หนุ่ม
ป้าซอนมเปรี้ยวคิดถึง
เหรอ
อ๋อนะ
ป้าซอนะต้องจากป้าซอไปแล
ตอบ
วันหนึ่งก็ต้องจากกันนะครับ
้ว
ใช
เนาะ เออวันหนึ่งต้องจากกันวาระนั้นก็มาถึงนะ
่ แต่ถ้าเป๋กับโจดี้เราคงจะตายจากกันหรอก
อาใช่ไหม
เพราะว่าเอาไปเถอะ
อ้าวงอนทำไมอ่ะ
อา
ไม่อยากไปแล้วเหรอ
โอ้โฮอาเบื่อโอ้
อยากไปเหรอ
อืม
นมเปรี้ยวไม่
เป๋มา
อา
อยากไป
ส่งเพื่อนหน่อยดิเป๋เอ้ยเป๋ไม่
อะไรตั้งร้อยเจ็ดสิบ
เป๋ไม่สนใจแล้ว
สนใจเลย
เอ๋ไม่สนใจเลย
นะเป๋บอกไม่
นม
นะ
สนใจ
เปรี้ยวไม่อยากไปจากกกอกเลยอยากอยู่กับป้าซอมีของกินอร่อย
นะ อืมอื้อฮือ
เออ
อร่อย
เหรอโอ้โฮ
กินข้าวผัดนั่นแหละยายซอก็แล้วก็ไก่
เออ
FC ลืมกด
ซื้อไก่ตอนเย็น
โอ้ น้องเปรี้ยวไปอยู่นู่นก็ต้องไปปรับตัวใหม่อีก
สบายเออ อาจจะ
ปรับตัวใหม่
กินดีอยู่ดีมากกว่านี้นะ หรือเปล่า
อืม
เออ
ก็ไม่รู้แบบหมาเยอะนะครับผม
อา หมาเยอะ
มาเยอะไปสู้กับเขาไหวไหมอะ
อ๋อ
พี่ต่อ
อา
คราวที่แล้วนมเปรี้ยวเมารถเหรอ
เมาอันนี้ก็
เมา
เมารถ
เมา
ใช่
โอ้รอบนี้รอบนี้ก็ต้องเมาอีก
อ้วกไหมอ้วกไหม
อ้อ
เมาหมด
ต้องเตรียมต้องอะไรไว้
เหรอ
เขาเมา
ก็
เมา
ตลอด
ต้องหาไอ้ถุงพลาสติก
ตลอด
เอาแล้วเอาแล้ว
เนาะห้อยหูไว้เนาะ
เอา
อืม
เออ
เขาเมาเขา
เตรียมถุงพลาสติก
ให้มันอ้วกในถุง
ตลอด
ชีวิตนมเปรี้ยวนี่น่าสงสารนะผ่านการเดิน
อืมน่าสงสารเนาะ
เราจะเมา
ทางนะ
นี่แหละของเขาแหละแค่น่ะ
อา
ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะฮะ
โอ้ใช่ไหมโอ้กัด
ไปถึงกรุงเทพก็กลับมา
ๆ โอ้โฮเป็นไง
ในรถเคอรี่นะคะ
อ่า
ไม่ต้องแค่แล้ว
อา ไม่ต้องแทะแล้วเตี้ยเอ๊ยเปรี้ยว
เมารถตอนนั้น
อืม
ขึ้นรถมาจาก
มันเป็นหมาที่น่าสงสารนะเป็น
แล้วต่อไม่เอา
เหรออื้อ
ยาใส่ปากให้
หมาที่มี
ฮือ
มันอ่ะ
อืมนะ
story
ไม่มีไม่มียากิน
มันเป็นหมาที่มี story เยอะมากนะฮะ
ส Story เยอะมากเรื่องราว
มันเกิดที่กกตูม
อา
อ่า นะฮะ
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงอยู่กกอกนะฮะ
เออ แล้วก็ไปนู่นอะ ไปลพบุรี
แล้วก็นู่นไปลพบุรี
แล้วไปลพบุรี
อา เห็นไหม
แล้วก็ไปนู่น
โอ้โฮ
เป็นหมาที่
นะฮะแล้วก็ตีกลับมานี่นะฮะ
ตีกลับมานี่อีกโอ้โฮ
ใส่เคอรี่มา
แล้วก็ไปนู่น
story เยอะ
อ๋อไปนู่นอีกอา
อุดร
อุดร
แล้วก็กลับมานี่
อุดรกลับมานี่
แล้วก็จะไปจำปาดง
โอ้โฮนะ
โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้โฮ
ขอบคุณทุกท่าน
เป็นหมาที่
เป็นหมาที่เดิน
นะคะ
น้อง
ทาง
เดิน
ยูทูบ
อยู่ตลอด
ทาง
เบอร์
เวลาอา
บ่อยเนาะนะมีประสบการณ์ชีวิตที่
มาส่งเยอะ
ชีพจร
โชกโชนมาก
น้องเปรี้ยวนะครับ
ลงเท้านะครับ
เชื่อว่าถอดรองเท้า
นี่เนาะ อา
ที่ประจรลงเท้า
เอาต่อ
อา เดินทางอยู่ต
อ้าปากมัน
อ่ะ
ฮะ
โอ้ยน้ำเปรี้ยวเอ้ย
เอาปลาปลาซอเอาใส่อะไรสัก
อา โอ้โฮ
โอ้
อย่างมันดิ
อ้าปาก
ใส่ลูกชิ้นก็ได้ปลาซอ
อา
ไม่มีลูกชิ้นแล้ว
อา อา
กินไปเลย
อ้าปาก
แก้เมารถ
อา
แก้เมารถกินไป
แก้เมารถ ป้าซอให้ ให้กินยาแก้เมารถนะ
แก้เมารถ แก้เมารถ
อา
อาปากเปรี้ยวเปรี้ยวกินนมเปรี้ยวกินนม
อ่าอาปากอาปาก
โอ้โฮ ดูสิ
เออ กินไปกินไป
ดูสิอา
มันจะออก มันจะคายหรือเปล่า
มันอมไว้
มันไม่คายหรอก
มันอมไว้
แก้เมารถแก้เมารถเพราะคราว
อือ
แกเมารถ
ที่แล้วเมารถหนักเลย
ไม่เมาหรอกไม่เมา
อืม
ไม่เมาอะไร
เมามัน
ให้
มันเมา
เมา
กินน้ำให้กินน้ำปะซอ
ตลอด
กินน้ำ
กินน้ำกินน้ำ
เอาน้ำ
ไปกินน้ำ
แล้วแล้วกินน้ำกินน้ำเออ
ไม่เอาน้ำกรอก
รู้แล้ว
เก่งเก่งเก่ง
เอาน้ำกรอกปากเลยปะซอปะซอเอาน้ำกรอก
ไป
โอ้ยนมเปรี้ยวเก่งมากนมเปรี้ยวกิน
ปากให้
อืม
ยาอ้าวแล้ว
นั่น
ตาย
ล่วงล่วงล่วง
ว้า
อาซอ
อืม
เดี๋ยวมันกำลัง
นี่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 อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเหมือนเดิม ใส่ปากมาเลย
อื้อฮือ
ใส่ปากมาเลย
เอ๊ะมัน
กินหน่อยแล้วกินหน่อย
ไม่มันต้อง
ไม่กิน
แล้ว
ใส่ลูกชิ้นต้องยัดใส่ลูกชิ้นให้มัน
อืม
ต้องใส่ลูกชิ้น
กิน ก็ให้มันอ้าปากแล้วก็กลืนไป
อาซอเอาเนื้อหมูมาชิ้นหนึ่งอ่ะ
อืม เหรอ
ฮะ
เอาเนื้อหมูมาชิ้นหนึ่งห่อกับเนื้อหมู
อา
เออเออห่อกับเนื้อหมูห่อเนื้อหมู
เอายัดเข้าไปข้างในให้มัน
เอาเนื้อหมูห่อ
ไม่งั้นมันจะเมารถเนาะให้มันหลับ
กินกัน ชิ้น
อืม
ไปนะฮะ
ห่อกับเนื้อหมูชิ้นหนึ่งเนื้อหมูสุกอ่ะ
โอ้โฮให้มันหลับเลยเหรอ?
โอ้โห
เออ
นมเปรี้ยวไปไปอยู่กับแม่กกตูม
อื้อฮือ
จะพาขึ้นเขา
เออเอาเนื้อหมูให้
อาดา
อา
กินเลย
ป้าดาจะมาขึ้นเขาอย่างเดียว
ชีวิต
ป้าดาจะพาขึ้นเขา
เลย
อา
ที่ทรหด
อย่างเดียวเอาไปเป็นเพื่อนเวลาเก็บผักหวานเก็บ
ของนมเปรี้ยวนะครับ
ตอนนี้ก็เอายาให้
เห็ดไง
หมาผู้มี story
กินกับ
โอ้โฮมากมายเนาะนมเปรี้ยว
มากมายนะครับ สามารถทำเป็นละครได้นะครับ
น้องเก่งครับน้องเก่ง
เออใช่ไหม
อ้าวแล้วเครื่องนั้นไรอยู่หรือเปล่า
อา
จริงไหมนนท์
อ้าวเจ้าก็เป็นคน
ข้าวก่อน
อ๋ออาหารดิบเนี่ยมันจะกินเหรอ
เอา
อ่ะกินกิน
เนื้อดิบเนี่ยนะ
จะกินไหมเนาะนี่
อา
กินกิน
แล้วลาคุกเลยเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ให้มันอยู่ในเนื้อมัน
โอ้โฮ
ให้มันอยู่ในเนี้ย
โอเค
กินไปแล้วนั่นน่ะ
อืม
โอเค
กินไปแล้วกินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อื้อฮือเรียบร้อยแล้ว
อ๋อกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
โอเคถ้าไม่
อา
อ่า
ถ้างั้นคำนี้กินแล้ว
การเมารถนะครับผม
อากันเมารถนะ
เดี๋ยว
คน
ปลา
เอ้ย
ยังแก้หายได้เลยอ่ะ
ซอก็จะห่วง
เหรอ
หมาก็ต้องได้
อืม
เออ
FC กดไลค์ด้วย
ฮะ
สงสารมัน
เดี๋ยวยายจะลงไลฟ์
สวัสดีค่ะ
เออ
สงสารมันแล้วมันเงงไป
ขอบคุณ
มันเมา
เงงมา
ค่ะ
เนาะ
นะมันอ้วกนะวันนั้นนะเคยพา
ยายจะลงไลฟ์
เออ เหรอ
ไปนะเออ
อ้าว
โอ
นมเปรี้ยว
ยายหนู
้มัน
ก็กิน
นาพา
เมา
ข้าว
ไปน่ะ
ไลฟ์เนอะยายจะลงไลฟ์
พี่ต่อก็จะพา
ต้องให้มันกิน
ขนาดตอนเช้า
ข้าว
กับแกล้ม
นะมัน
กับข้าวก่อน
เนาะ
ยังเมาเลย
เนาะก่อน
พาไปเยี่ยม
เออ
จะไป
แล้วนะคะ FC
อื้อฮือ
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนเนาะ
อีกสิบอีกเก้าไลค์ค่ะอีกเก้าไลค์นะคะ
มื้อสุดท้ายเนาะ
อืม
สำหรับที่นี่
อืม
โอ้โฮ
ขอบคุณนะคะ FC
อื้อฮือ นี่เนาะ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยไป
กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวกินปลาก่อนใช่ไหม?
กินน้ำก่อน
อื้อฮือ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
แล้วป้าซอจะย้ายวันไหนป้า
อื้อฮือ
ยายซอยังไม่ย้ายจ้า
ซอ เอาแล้วป้าซอจะอยู่กับใครล่ะค
ยายซอยังอยู่กับสอง
อืม
ะ
ตัวนี่ก่อนดูดินอนกินแล้วก็นอนน่ะอยู่กับสอง
แต่ซอยจะอยู่
อืม
ตัวนี่ก่อนนั่นน่ะ
อ๋อ
อืม
โจดี้เอเป๋ก่อน
อยู่กับสอง
อืม
อยู่กับไอ้เป๋ก่อน
เออ
แล้วแมงครับภูเราจะทำยังไง
ยายแมงทับพลูเขาก็จะไปอยู่
อืม
ไปไปครับ
ไม่ไม่จะทำยังไงบ้านน่ะเอาเอาไว้นี่
ไป
อันนี้มัน
ก่อน
โอ้ยบ้านก็ไว้นี่แหล
ใครจะดู
โทรศัพท์
ะ
บ้านเราก็ไว้นี่แหละ
ใครนะ
หมาไว้ไม่อยู่แล้ว
โทรศัพท์
ต่อมาก็ได้มาอยู่เนาะ
ไอ้แต่ปูก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่นู่นด้วย
เวลาเขากลับมาก็ มาเหมือนเดิม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นนะคะ
อต่อ
แล้วพี่ต่อจะไปตอนเลิก
อืม
ก็เดี๋ยวไปครับ
จะไปตอนนี้บอก
อ่า
อืม
จะไปรถไฟ
ดูก่อนว่าพี่จันหอม พี่จันหอมเพิ่งมา
อืม อะ นี่นะครับ
ไป
เปรี้ยว
FC ก็
กินน้ำ
เอา
กินน้ำ
กินน้ำ
ลูกไปกินน้ำกิน
ประมาณนี้
เดี๋ยวมัน
น้ำไป
นะครับเนาะ
กินอยู่แล้วละน้ำน่ะ
โอ้ข้าวก็หมดนะคะน่ะ
อา
กินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว
โอ้กินหมดแล้วนะ โอ
คนก็เป็นห่วงนะฮะแต่เปรี้ยวกลัวว่าจะเมารถนะฮะ
้เนาะ กลัวจะเมาเนาะ
กินยาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
เออ
ตอนนี้
กินยาก่อนก่อนขึ้นจะขึ้นรถ
โอเคฮะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาต
อื้อฮือหือ
ถ้ามันไม่เมาก็แปลว่าเอายานี่ดีต่อ
ลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ยานี่ดีเนาะ
ไปต้องให้มันกินนะพี่ต่อ
ขอบคุณนะ
อืม
นะ
ครับ
ต้องให้มันกินเนาะ
เวลาพามาเดินทาง
เออบอกสิว่าไม่มีแล้วจะเอาให้
อ๋อ อืม ฮะ
ไม่รู้จะคายออกมานะมันมันไม่กินด้วยนะหน่อไม้น่ะ
อา อะไรอะเหรอ?
เออนั่นน่ะมันคายออกมา
โอ้ หน่อไม้ไม่กินน่ะ มันไม่
เฮ้ยมะเขือ
มะเขือ
มะเขือ
อา
เออน่ะหน่อไม้มันกินแต่มะเขือมันไม่กิน
เหรอ?
เอาพอแล้ว
อ่ะพอแล้วกินน้ำกิน
อืมพอแล้วเออ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
น้ำ กินน้ำลูกกินน้ำเนี่ย
อืม
เอ๊ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวกินน้ำเนี่ย
ทำไมมันไม่กินน้ำวะ
หือ
อ้าวเปรี้ยวไม่ต้อง
เปรี้ยวกินน้ำไหมลูกกินน้ำกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำเร็ว
เอ้ยไม่ต้องแล้ว
อืม
เดี๋ยวอันนี้ลงไลฟ์
ไม่ต้องไปเฮาไม่ต้องไปเฮา
ใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่กิน
ลูกไม่ต้องเฮา
อะนี่นะครับ FC ก็คลิปนี้นะครับก็
น้ำอ่ะเออ เดี๋ยวมันก็กินเชื่อเถอะ
ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วย
แม่กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เขา
ไอ้โจดี้เนี่ยอย่าไปเด้อ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับ